กกตประกาศให้จังหวัดสงขลา มีสสเพิ่มได้อีกหนึ่งที่นั่ง จากแปดที่นั่งเป็นเก้าที่นั่ง ปีนี้คงจะสู้กันสนุกครับ โดยเฉพาะเขตหนึ่งสรรเพชรบุญญามณีจากค่ายประชาธิปัตย์จะต้องพบกับเจือราชสีห์อดีตเก่าของประชาธิปัตย์ที่ย้ายไปซบอกรวมไทยสร้างชาติครับ การหาเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดสงขลาเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง หลังใกล้ถึงเวลายุบสภา และคาดว่าน่าจะมีการหย่อนบัตรเลือกตั้งเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งจังหวัดสงขลามีเขตเลือกตั้งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเขตจากเดิมแปดเขตเป็นเก้าเขตเลือกตั้ง ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าหลายพรรคการเมืองใหญ่เตรียมส่งว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งครบกันทุกเขต ดังนั้นเป็นที่น่าจับตาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะแข่งขันกันดุเดือดมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยขุนพลฝีปากกล้าจากค่ายประชาธิปัตย์ร่วมกันเปิดตัวผู้สมัครครบทั้งเก้าเขตและประกาศขอเก้าอี้สสครบทั้งเก้าเขตเช่นกัน ซึ่งประชาธิปัตย์ครองพื้นที่สงขลามาอย่างยาวนานไม่เคยมีสสจากพรรคอื่นสอดแทรกเข้ามาได้ แต่ผลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ต้องเสียพื้นที่ให้กับพรรคใหม่อย่างพรรคพลังประชารัฐไปถึงสี่ที่นั่งพรรคภูมิใจไทยอีกหนึ่งที่นั่งและประชาธิปัตย์รักษาไว้ได้แค่เพียงสามที่นั่งเท่านั้นเองครับ และการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีศึกช้างชนช้างแน่นอนครับโดยเฉพาะเขตที่หนึ่งน่าจะเป็นศึกใหญ่ในพื้นที่สำคัญเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์โหวตให้นายสรรเพชรบุญญามณีลูกชายของนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงชิงเก้าอี้ส่งผลให้นายเจือราชสีห์อดีตสสเขตหนึ่งและเป็นสสมาแล้วถึงสี่สมัยเจ้าของพื้นที่เดิม ต้องอกหักย้ายไปเป็นสสบัญชีรายชื่อในนามพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนั้นนายสรรเพชรก็แพ้ให้กับนายวันชัยปริญญาสิริจากค่ายพลังประชารัฐ ซึ่งปัจจุบันนายวันชัยได้ลาออกจากตำแหน่งสสไปดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสงขลาไปแล้วดังนั้นการเลือกตั้งในเขตนี้ก็จะร้อนเป็นไฟอีกครั้งเมื่อนายเจือราชสีห์ประกาศตัวชัดเจนว่าจะลงสมัครสสในเขตนี้อีกครั้งและในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ประกาศตัวส่งนายสรรเพชรลงชิงตำแหน่งทำให้นายเจือราชสีห์ต้องย้ายตัวเองไปหาที่พรรคพิงใหม่อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติภายใต้การนำของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อมายึดพื้นที่เดิมในการเป็นหนึ่งในเก้าสสของจังหวัดสงขลาให้ได้สนามนี้จึงเป็นที่น่าจับตาว่านายเจือราชสีห์กับนายนิพนธ์บุญญามณีซึ่งเป็นบิดาของนายสรรเพชรใครจะเข้าวินกันครับ นอกจากนี้การชิงพื้นที่ของสสเขตหกก็คงดุเดือดไม่แพ้กันเมื่อสุภาพรกำเนิดผลจากพรรคประชาธิปัตย์ภรรยาของนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมที่ชนะการเลือกตั้งซ่อมต่อนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์จากค่ายพลังประชารัฐเมื่อต้นปีที่แล้วแต่ก่อนหน้านี้เขตหกเป็นพื้นที่เดิมของนายถาวรเสนเนียมอดีตสสเจ็ดสมัยที่ถูกคดีกปปสต้องหลุดจากเก้าอี้ไปแต่ศึกครั้งนี้นายถาวรเสนเนียมแม้จะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่กับพรรคไทยภักดี แต่ขอสนับสนุนหลานชายภูวดลวงโสภณากุลที่เพิ่งลาออกจากเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลามาสวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติ ลงแข่งเพื่อยึดสสในเขตนี้กลับคืนมาให้ได้แต่มองข้ามนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์จากค่ายพลังประชารัฐที่แพ้การเลือกตั้งซ่อมครั้งที่ผ่านมาประกาศขอล้างตาอีกครั้งส่วนเขตเจ็ดก็เป็นที่น่าจับตามองไม่น้อยเช่นกันครับเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ประกาศทวงเก้าอี้คืนหลังจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสิริโชคโสภาอดีตสสสี่สมัยนักการเมืองฝีปากกล้าแพ้ให้กับสสหน้าใหม่อย่างนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งผลงานที่ผ่านมาของณัชนนท์ลงพื้นที่มาตลอดทำงานจนเป็นที่ยอมรับของประชาชนในเขตนี้ปชป.จะได้ล้างตาหรือณัชนนท์จะได้ย้ำแค้นต้องติดตามกันในวันหย่อนบัตรเลือกตั้ง เก้าที่นั่งของจังหวัดสงขลาเป็นการต่อสู้ของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐอำนวยวิทย์เสมอวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดสงขลาครับ